คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณเฟิร์นเคยมาเล่าเรื่องผีแม่ม่ายกับนางสจีล่าสุดเลย เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เรื่องนี้รุ่นน้องของคุณเฟิร์นเล่าให้ฟังว่าหลังจากแต่งงานกลับมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นครับ จนทำให้เจอเรื่องชวนหลอนนี้เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีที่แล้ว ของขวัญวันวิวาห์มาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายที่ 9 กับสายของคุณเฟิร์นตอน 7:12 น.กันเลยครับ อรุณสวัสดิ์ครับคุณเฟิร์น
อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่แจ๊ค
หลับไปยัง
เวลาตื่นพอดีเลยค่ะ
แสดงว่าเรียบร้อยไปแล้ว
ก็หลับยาวเลยค่ะ
หลับไปตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนเลย
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหสดใสเลยตื่นมาเคยไหมครับว่าเคยคิดไหมว่าชีวิตนี้ต้องตื่นมาเล่าเรื่องผีตอนเช้าเนี่ย
คือตั้งใจไว้ที่คุยกับทีมงาน <laughs> ที่คุยกับทีมงานคุยกันไว้ว่า น่าจะประมาณตี 5อะไรประมาณนี้แบบคุณเฟิร์นประมาณตี 5ตี 4ตี 5อะไรประมาณนี้นะคะอะไรเงี้ย แล้วก็สะดุ้ง
7 โมง 7 โมง
พี่แจ็คสะดุ้งตื่นขึ้นมาคือตกใจมากนึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้รับสายทีมงานแล้วหลุดไปแล้วด้วยค่ะ
ใครจะมาคิดว่าชีวิตนี้ฉันจะต้องตื่นมาเล่าเรื่องผีกับรายการผีอะไรก็ไม่รู้ตอน 7 โมงกว่า
ใช่เวลาสว่างพอดีเลย
แต่ที่สำคัญคือชาวแก๊งเดอะโกสเตอร์เราผมว่าหลายคนตอนนี้ เกิน 90% ตื่นหมดแล้ว 70,000 กว่าคน
น่าจะได้ฟังสายนี้เป็นสายแรกของเช้าวันใหม่วันอาทิตย์ละค่ะ
เช้าวันใหม่เพราะว่าเดี๋ยวจบจากสายนี้มีเรื่องจากเมลเรื่องจากเมลเสร็จปุ๊บเราพักผมใช้คำว่าพักแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเย็นนี้มาจัดรายการต่อ
ค่ะ <laughs>
<laughs> แน่นอนจริงๆ
มาราธอนสุด
มาคุณเฟิร์นนะครับคุณเฟิร์นมาแต่เรื่องอะสนุกอยู่แล้ว ครั้งที่แล้วนี่คือผีแม่ม่ายกับนางสจีคราวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นนางอะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะของขวัญวันวิวา
ค่ะ วันนี้ไม่มีกระเทยค่ะ
เอาไม่มีนะ
วันนี้ไม่มีกระเทยวันนี้เป็นเรื่องจริงจัง
เฮ้ยโอ้โหจริงจังเลยนะ
อ่า เป็นเรื่องจริงจังของรุ่นน้องแล้วก็
โอเค
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ทุกคนขออนุญาตเล่าแทนตัวเขาเลยละกันเพราะว่าค่อนข้างเล่ายากนิดนึง
โอเคโอเคอันนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณเฟิร์นนะแต่คุณเฟิร์นจะเล่าแทนเพื่อนคนนี้ไปเลย
ใช่ค่ะเฟิร์นจะเล่าแทนตัวเขาไปเลยเฟิร์นจะใช้ตัวเองแทนชื่อเขาแล้วก็เล่าใน feeling ของเขาเลยเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างมีรายละเอียด ที่ เล่ายากถ้ามองในมุมของคนอื่นเนี่ยค่ะเฟิร์นก็เลยจะขอที่แทนตัวเองเป็นตัวเขาเลยละกันนะคะ
ครับ ได้เลย ครับ
โอเคงั้นเฟิร์นเริ่มเลยละกันนะคะทุกคน
ครับ
หนูชื่อข้าวฟ่างค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นหลังจากที่พี่ป๊อกแฟนของข้าวฟ่างค่ะขอแต่งงานเมื่อ8 ปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
เราสองคนเป็นพี่น้องสายรหัสเดียวกันค่ะตอนเรียนมหาวิทยาลัย
อืม
พี่ป๊อกแก่กว่าข้าวฟ่าง3 ปีค่ะ เวลาที่ไปทำกิจกรรมกันในสายรหัสพี่ป๊อกก็จะคอย take care ฟ่างเสมอนะคะ
ครับ
พี่ป๊อกเป็นคนอัธยาศัยดีมากค่ะเป็นคน
อืม
nice สำหรับทุกคนเลย
อืม
พอพี่ป๊อกเรียนจบออกไปอะค่ะ ก็ออกไปทำงานตอนที่ข้าวฟ่างขึ้นปี2นะคะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังเจอกันตลอดค่ะตามงานเลี้ยงสายรหัสเลี้ยงรุ่น ทุกคนนะคะที่อยู่รอบๆตัวเราก็สังเกตว่าเราสองคนน่ะน่าจะชอบกันแหละ
อืม
แต่เราอ่ะไม่เคยพูดหรือว่าขอกันเป็นแฟนเลย
อืม
แต่เรามักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอค่ะกินข้าวดูหนังเหมือนคู่รักเลยแต่ว่าไม่ได้มีสถานะกัน
อ่า
จนวันที่ฟ่างเรียนจบเริ่มทำงานนะคะก็เป็นวันที่มีการเลี้ยงสายรหัสกันขึ้น
อืม
พี่รหัสของฟ่างก็เลยชงให้จีบกันค่ะ
ครับ
สรุปเนี่ยพี่ป๊อกก็เลยขอฟ่างเป็นแฟน
อืม
พี่ป๊อกค่ะเขาทำงานเป็นวิศวกรที่เก่งมากๆคนนึงเลยนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
มักจะถูกส่งตัวไปทำงานที่ต่างประเทศเสมอเลย
อืม
พี่ป๊อกเนี่ยเขามีเพื่อนร่วมโปรเจกต์อยู่คนนึงค่ะชื่อพี่แป๊ก
อืม
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่โปรเจกต์กันค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนประถมนิเทศพนักงานใหม่อะค่ะชื่อทั้งสองคนที่นั่งอยู่ข้างๆกันเนี่ย
อืม
เรียกว่าป๊อกแป๊กอะมันตลกดี
อืม
ซึ่งพี่ป๊อกกับพี่แป๊กอะค่ะมักจะไปดูงานด้วยกันตลอดทำงานร่วมกันเป็นเพื่อนทำงานที่คือสนิทกันมากๆคนหนึ่ง
อืม อืม
ก็เลยไม่แปลกใช่ไหมคะที่เราอะจะไปไหนมาไหนด้วยกัน3คนเสมอ
ครับ
และพี่แป๊กก็จะดูเอ็นดูฟ่างมากด้วยค่ะเวลาที่เราไปเที่ยวกันไปไหนด้วยกัน
อืม
พี่แป๊กเนี่ยจะเป็นอีกคนนึงที่คอยเอาใจใส่ดูแลฟ่างเป็นอย่างดี
ครับ
บางครั้งก็ไปรับไปส่งที่คอนโดไปรับที่ทำงานแทนพี่ป๊อกถ้าพี่ป๊อกติดงานด่วนมาไม่ได้
อืมอืม
วันหนึ่งอะค่ะบริษัทส่งพี่ป๊อกไปดูงานที่ต่างประเทศ1 เดือนค่ะ
ครับ
พอกลับมาฟ่างก็เห็นว่าพี่ป๊อกเนี่ยใส่เครื่องประดับกลับมา1 ชิ้น
อืม
มันเป็นเหมือนพลอยค่ะพี่แจ๊คที่สีแบบแปลกๆคือสีสันพลอยมันไม่คุ้นตาเลย
ครับ
ไม่ใช่เพชรไม่ใช่พลอยที่เรารู้จักกันดีเป็นสีที่แปลกๆซึ่งพี่แป๊กเนี่ยเขาก็มีแบบนี้เหมือนกันนะคะ1
อ่า
เส้น
อ่า
โดยตอนนั้นเนี่ยพี่ป๊อกบอกว่ามันเป็นของที่ระลึกจากการที่เขาไปดูงานที่นี่มา
อ่า
จนเราคบกันได้5 ปีค่ะ พี่ป๊อกก็ ขอข้าวฟ่างแต่งงานค่ะ
ครับ
พี่แป๊กเนี่ยมีท่าทีเปลี่ยนไปกับข้าวฟ่างเป็นอย่างมากเลยนะคะ
อืม
คือเราไม่ได้ยิ้มให้กันเหมือนเดิม
อืม
บางครั้งพี่ป๊อกกับพี่แป๊กคุยกันก็จะมีท่าทีเคร่งเครียด มีอาการเหมือนคนทะเลาะกันอยู่หลายครั้ง
อืม
ก่อนที่จะถึงวันแต่งงานของเรา1 เดือนนะคะ พี่แป๊กลาออกจากงานโดยที่ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรเลย
อืม
และ1สัปดาห์ก่อนแต่งงานพี่แป๊กก็ ขอนัดข้าวฟ่างกินกาแฟกัน2 ต่อ 2ค่ะ
อืม
พี่แป๊กเนี่ยดูผิดไปจากเดิมมากเลยนะคะ
ครับ
ก็คือผอมลงโทรมลงมาก พี่แป๊กเนี่ยยื่นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินให้ฟางค่ะ
อ่า
ข้างในเป็นสร้อยข้อมือที่ เป็นอัญมณีแบบเดียวกับที่ เคยใส่ตอนที่ไปดูงานกับพี่ป๊อกค่ะ
เออ
พี่แป๊กเนี่ยก็เลยยื่นข้อมือสร้อยข้อมือเนี้ย มาให้ข้าวฟ่างค่ะโดยบอกข้าวฟ่างว่าพี่ได้เอาสร้อยข้อมือเส้นเนี้ยไปแก้ไซส์ให้แล้วนะ
อ่า อ่า
สามารถใส่ติดตัวใส่เป็นคู่ติดตัวกับป๊อกได้เลยมันเหมือนกัน
อ่า อ่า
แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญแต่งงานจากพี่ชายคนนี้ แล้วก็แกะสร้อยข้อมือนั้นนะคะสวมที่ข้อมือให้ข้าวฟ่างค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ให้ฟ่างสัญญาค่ะว่าจะใส่ไม่ถอดเลยนะอนุญาตให้พี่ชายคนเนี้ยอยู่ข้างๆตลอดไปเลยนะ ฟ่างด้วยความที่เหมือนคนเรามันโกรธกันนะคะพี่แจ๊ค
เออเออ
แล้วกลับมาดีกันน่ะฟ่างก็ดีใจใช่ไหมคะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาเกือบ5 ปีแล้ว
ครับ
ฟ่างก็ตอบตกลงค่ะว่าได้ค่ะได้ค่ะพี่แป๊กฟ่างจะใส่ไม่ถอดนะฟ่างจะเก็บไว้อย่างดีเลย
ครับ
ในคืนวันแต่งงานนะคะพี่แป๊กก็ไม่ได้มาร่วมงานของเรานะคะ
อืม
พี่ป๊อกใช้คอนโด ของพี่ป๊อกเป็นเรือนหอค่ะในคืนวันแต่งงาน เราก็ส่งตัวเข้าหอปกติค่ะอาบน้ำพักผ่อน พี่ป๊อกเนี่ยมีอาการแปลกไปค่ะ
ครับ
ตอนที่เรากำลังจะนอนหลับอะค่ะ พี่ป๊อกก็พลิกตัวเพื่อที่จะหันมากอดฟางใช่ไหมคะ
อืม
พอฟางหันไปเพื่อที่จะกอดตอบเนี่ย พี่ป๊อกกลับร้องโวยวายเสียงดังเลยค่ะแล้วก็ผลักฟางออกไปจากตัว
อืม อืม
พอฟางถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ป๊อกก็ลูบหน้าลูบตาค่ะแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร พี่คงจะเหนื่อยมากเกินไปนั่นแหละ
อืม
คือหลังจากแต่งงานนะคะฟางรู้สึกตลอดเวลาค่ะพี่แจ๊คว่า มันไม่เป็นตัวเองเลยอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครเนี่ยอยู่ด้วยตลอด
อืม ครับ
อยู่ด้วยเสมอในบ้านอยู่ด้วยเสมอในที่ทำงานคือตามติดตัวไปตลอดเวลา
ครับ อืม
คืนนึงเป็นวันเกิดพี่ป๊อกค่ะเขาฟังกลับบ้านมาก็ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์วันเกิดสามีก็ซื้อเค้กมาเตรียมไว้ใช่ไหมคะ
อืม
เห็นพี่ป๊อกเนี่ยนั่งหันหลังทำงานอยู่เงียบๆบนโซฟา
ครับ
ฟังก็ปิดไฟค่ะถือเค้กมาเซอร์ไพรส์ แต่ท่าทีของพี่ป๊อกที่หันมาเห็นฟางอะค่ะคือพี่ป๊อกร้องออกมาค่ะ
ครับ
ตกใจที่เห็นฟางแล้วก็ร้องปล่อยว่าผมกลัวแล้วกลัวแล้วออกไป
อืม
แล้วก็ปัดเค้กอะตกกระจายเต็มพื้นเลย
ครับ
ตลอดเวลาที่ เราอยู่ด้วยกันสองคนนะคะมันจะมีสายตาที่เรามองไม่เห็นนะคอยมองและจับจ้องฟางอยู่เสมอ
อืม
บางทีก็มีเสียงข้าวของอะหล่น ลงที่พื้นโดยไม่รู้สาเหตุ
ครับ
หรืออาจจะมีเสียงแบบก๊องแก๊งอยู่ตลอดเวลา
อืม
บางวันที่ข้าวฟ่างอาบน้ำล้างหน้าอยู่อะค่ะก็เหมือนคนน่ะมาเป่าลมใส่ที่หูอะค่ะ
อืม
แล้วก็พูดว่ากลัวไหม
อืม
<chuckles> อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วคืนเนี้ยเป็นคืนที่เกิดเรื่องหนักที่สุด และข้าวฟ่างรู้สึกว่ามันน่ากลัวที่สุดในชีวิตของข้าวฟ่างเลยก็คือ
อ่า อ่า
คืนนี้เป็นคืนที่พี่ป๊อกไปดูงานที่ต่างจังหวัดค่ะ
ครับ
ฟางเนี่ยกำลังจะออกไปงานเลี้ยงบริษัทเหมือนกัน ในขณะที่กำลังแต่งตัวนะคะ ฟางก็ส่องกระจกแต่งตัว กระจกที่สูงเท่าตัวค่ะ
อ่าอ่า
เห็นทั้งตัว
อ่า
ก็ พอฟางอาบน้ำแต่งตัวเช็ดผมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยกำลังจะ เช็คว่า
ครับ
ความเรียบร้อยของเสื้อผ้า ก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูค่ะว่า กลัวไหม
อ่า
แล้วจากที่เขาอยู่ข้างหูอะค่ะพี่แจ๊คเขาก็
อ่า
มาปรากฏตัวอยู่ที่กระจก
ครับ
คือฟางอะเห็นตัวเองในกระจกเป็นผู้ชายค่ะหน้าตาบวมช้ำ
อ่า อ่า
อืด น้ำลายฟูมปาก
ครับ
ข้าวฟ่างตกใจมากและกรี๊ดออกมา ซึ่งพอเห็น ในกระจกอะค่ะ ข้าวฟ่างก็คือพยายามหันไปแล้วก็ ปิดหน้าแล้วก็แบบเหมือนด้วยความตกใจกลัวค่ะ
อืม ครับ
เสียงอะค่ะ มันก็มากระซิบที่หูอีกว่า ไม่ต้องกลัว
อ่า
ไม่ต้องกลัว แล้วก็
อ่า
<chuckles> ทีนี้ข้าวฟ่างตกใจมากค่ะ ก็คือถีบกระจกอะค่ะ
ครับ
แตกใส่เท้าเย็บไป โอ้หลายเข็มมากเป็น 10เข็มอะค่ะพี่แจ๊ค
อ่า อ่า ถีบด้วยความตกใจแหละ
ใช่ๆคือมันตกใจมากๆว่า
เออเออ
เฮ้ย เหมือนกับเห็นในกระจกแล้วคิดว่าตัวเองน่าจะตาฝาด
ครับ
แต่มันได้ยินเสียงอีกครั้งหนึ่ง คือเหมือนตอกย้ำว่าไม่ใช่ตาฝาดแล้วนะ
ครับ
คืนนั้นฟาง ก็ไปเย็บแผลค่ะ แล้วก็กลับมานอนพักอยู่ที่ห้อง
อืม ครับ
ด้วยความที่แผลมันใหญ่อะค่ะ มันเจ็บแผลมาก ขณะที่กำลังจะเคลิ้มหลับอะค่ะพี่แจ๊ค แต่มั่นใจนะคะ ฟางมั่นใจว่าฟางไม่ได้หลับ
อ่า
ฟางรู้สึกว่าเตียงมันยวบค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เหมือนมีคนน่ะขึ้นเตียงมาทางปลายเท้า ฟางคิดว่าน่าจะเป็นพี่ป๊อก เพราะว่าตอนที่บาดเจ็บเนี่ย ฟางโทรบอกพี่ป๊อกว่าฟางประสบอุบัติเหตุในบ้าน
อ่า
เย็บไปหลายเข็ม
อ่า
แต่กลิ่นเน่าอ่ะ มันโชยแตะจมูกมาค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
และร่างที่ปีนขึ้นมาเนี่ย ก็ค่อยๆคร่อมร่างของฟาง ฟางลืมตาขึ้นมาก็เห็นผู้ชายคนเดิมที่กระจกค่ะ
อืม
ฟางเห็นน้ำลาย น้ำหนองที่หยดลงมาเต็มตัวฟางไปหมดเลย
ครับ
เขาเอาหน้ามาแนบชิดหน้าเข้าฟางค่ะ แล้วจับแขนฟางไว้แรงมาก แล้วก็ เหมือนเอาหน้าแนบลงมาและกระซิบที่ข้างหูฟางค่ะว่า
อืม
กลัวเหรอ
อ่า
ไม่ต้องกลัว แล้วก็เฮ้อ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 อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
คือ จังหวะนี้ฟางสติหลุดแล้วค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
ฟางวิ่งออกจากห้องวิ่งแบบลืมเจ็บลงมาที่ล็อบบี้เลย
ครับ
เลือดเนี่ยไหลเต็มผ้าพันแผลเลยนะคะคือเต็มพื้นเพราะว่าแผลที่เย็บมันฉีก
อืม
นิติเห็นก็มาช่วยทำแผลค่ะแต่โชคดีที่ฟางยังคว้าโทรศัพท์มาได้
ครับ
ฟางเลยโทรหาเพื่อนสนิทค่ะให้มาอยู่เป็นเพื่อนหรือว่าถ้าคืนนี้เราไม่ไหวจริงๆอ่ะเราไปนอนที่อื่นกันเถอะ
อ่า
พอเพื่อนมาถึงอะค่ะก็พากันขึ้นไปเอาของบนห้องที่คอนโดค่ะ โดยมีฟางมีเพื่อนแล้วก็มีพี่นิติที่ช่วยเข็นวีลแชร์ขึ้นไปส่ง
อ่าอ่า
พอไปถึงห้องอะค่ะสิ่งที่เห็นนะคะพี่แจ๊ค มันคือรอยเลือดของฟางที่วิ่งลากเท้าออกมา
อ่า
จากห้องอะค่ะ
อ่า
แต่ที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นคือมันมีรอยเท้าที่ใหญ่กว่า
อืม
เหยียบทับออกมาด้วย
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ครับ
คืนนั้นฟางก็เลยต้องไปแอดมิทที่โรงพยาบาลเพราะว่าแผลมันอักเสบมากค่ะแล้วไข้ก็สูงด้วย
ครับ
ซึ่งฟางไม่แน่ใจว่าสูงจากอาการกลัวหรือสูงจากอาการอักเสบของแผลด้วยนะคะ
อืมอืม
คุณหมอก็ให้ยานอนหลับตลอดทั้งวันทั้งคืนนั้นเพราะว่าคือฟางหลอนมากจริงๆจากเหตุการณ์นี้
ครับ
ขณะที่แอดมิทอะค่ะก็ น่าจะเริ่มหมดฤทธิ์ยานอนหลับค่ะ
อ่า
ฟางก็ตื่นขึ้นมาบนเตียงในโรงพยาบาลแบบงัวเงียงัวเงียค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ไฟในห้องเนี่ยปิดหมดเลยนะคะ มันมืดเหมือนระยะเวลาโพเพอะค่ะใกล้ใกล้จะค่ำ
อ่า ครับ
ฟางเห็นผู้ชายนั่งอยู่ตรงปลายเตียงค่ะ ซึ่งฟางก็คิดว่าเป็นพี่ป๊อกค่ะ
อ่า
ฟางก็บอกว่าพี่ป๊อกกลับมาแล้วหรอ แต่พอกลิ่นเน่าค่ะมันโชยเข้ามาที่จมูกอะค่ะ
ครับ
ใจฟางคือเต้นสั่นรัวเลยค่ะว่า
อ่า
คือพี่แจ็คนึกออกไหมคะความกลัวมันจับใจเลย
ครับ
คือมือเท้าเย็นไปหมด
ครับ
พอตั้งสติได้อะค่ะ กำลังจะลุกออกจากเตียง
อืม
ผู้ชายคนนั้นนะคะก็คือประชิดตัวแล้วค่ะ
ครับ
เขาเอาหน้าที่บวมเน่าอะค่ะมาแนบหน้าฟางแล้วกระซิบที่หูว่า
อืม
จะกลัวทำไม
เออ
ไม่ต้องกลัว <laughs> คือ คืนนั้นนะคะฟางก็โทรตามพี่ป๊อกเลยค่ะว่าฟางอยู่ไม่ได้แล้วช่วยกลับมาอยู่กับฟางที ฟางก็เล่าถึงเรื่องที่ฟางเจอค่ะว่าฟางอะโดนผีหลอก
ครับ
แล้วมันตามฟางไปทุกที่ฟางต้องทำยังไงคือฟางกลัวฟางไม่ไหวแล้ว
อืม ครับ
พี่ป๊อกก็ยังคงบอกว่าอย่าเพิ่งแพนิคไปเลยใจเย็นๆคือ
อ่าอ่า
อาจจะคิดมากไปก็ได้
ครับ
ฟางปรึกษาเพื่อนๆถึงเรื่องนี้ค่ะเราพยายามที่จะหาวิธีการแก้ไขกัน
อืม
เพื่อนก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะฟางอะ ไปเที่ยวไหนหรือทำอะไรแล้วเผลอเรียกหรือตามใครกลับบ้านมาหรือเปล่า
อืม
ซึ่งทุกวันทุกครั้งที่ฟางไปวัดอะค่ะ พอเวลาเราคุยกับเพื่อนเพื่อนก็จะชวนไปวัดทำบุญอะอย่างน้อยก็ยังสบายใจ
ครับ
เราก็ไปวัดกันค่ะทุกครั้งที่ไปวัดอะค่ะพี่แจ๊คหมามันจะหอนใส่ฟางตลอดเลย
อ่า
ตามหอนตามเห่าซึ่งมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต
ครับ
โดยที่ครอบครัวฟ้างอะค่ะจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งที่มีหลวงตาที่ครอบครัวเรานับถือมายาวนานนะคะ
อืม
คุณพ่อก็เลยบอกว่างั้นเราไปอาบน้ำมนต์กันไหมฟ้างจะได้สบายใจขึ้น
ครับ อืม
วันที่ไปอะค่ะเราก็ไปกันทั้งครอบครัวนะคะมีคุณแม่มีฟ้างมีคุณพ่อมีเพื่อนฟ้าง หลวงตาค่ะก็ทักว่า ใครที่ไม่ใช่คนในครอบครัว
อืม
ใครที่ไม่ใช่คนที่ครอบครัวเชิญมา
อืม
ไม่ต้องเข้ามา
ครับ
คือทุกคนก็คิดเหมือนกันค่ะว่าฟ้างไปชวนใครมาหรือเปล่า
อ่า
ไปทักอะไรตามแบบสี่แยกหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อืม
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันน่าจะเป็นแบบเหมือนสัมภเวสีตามมาหรือเปล่า
อืม
มันไม่ได้คำตอบอะไรสักอย่างค่ะพี่แจ๊คจนเพื่อนฟ้างอาสา
ครับ
พาไปดูดวงกับหมอดูตาบอดท่านหนึ่งค่ะ
อืม
เพื่อที่จะถามว่า ฟ้างเนี่ยกำลังเจอกับเหตุการณ์อะไรอยู่
ครับ
พอไปถึงนะคะหมอดูก็ทักทันทีเลยว่า เข้ามาแค่2คนที่นัดไว้นะคนอื่นไม่ต้องเข้ามา
อืม อืม
คือเพื่อนฟ้างก็เลิ่กลั่กแล้วค่ะว่าเฮ้ยมากันแค่2คนทำไมแบบทักแบบนี้
ครับ
พอเข้าไปเจอหมอดูอะค่ะหมอดูก็ให้ฟ้างยื่นมือไปให้หมอดูจับนะคะ
อืม
หมอดูก็จับมือฟ้างอยู่แป๊บนึงค่ะก็ทักเลยค่ะว่า หนูไปทำอะไรให้ใครเขาเจ็บช้ำมาหรือเปล่า
อืม
เขาอาฆาตแค้นเขาติดตามเรามาพักหนึ่งแล้วนะ
ครับ
พอจับมือฟ้างไว้ค่ะหมอดูก็ลูบไปที่แขนค่ะ แล้วก็ จับโดนที่สร้อยข้อมือ
อืม
อัญมณีเส้นนั้นที่ฟ้างใส่อยู่
ครับ
หมอดูก็หันหน้าไปที่ประตูค่ะแล้วก็พูดขึ้นมาว่า นี่ตามสร้อยแขนนี่มาเหรอ
อืม
เหมือนคุยกับใครสักคนที่ไม่ใช่ฟ้างกับเพื่อน
อืม อ่าอ่า
เพื่อนฟ้างก็เลยถามหมอดูว่าหมอคุยกับใครคะ
ครับ
คือ หนูมากันแค่2คนค่ะ หมอดูก็เลยบอกว่า เขามากับสร้อยแขนนี่
อืม
หนูไปสัญญาอะไรไว้ แล้วก็เงียบไปสักแป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็บอกนี่มันหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ครับ
เขาอาฆาตพยาบาทมันเป็นความอาฆาตพยาบาทที่เกิดจากความรัก
อืม
รักมากก็พยาบาทมากอาฆาตมากตามไปด้วย
ครับ
สร้อยแขนนี้ใครเป็นเจ้าของล่ะ แล้วก็เงียบไปค่ะ
อืม
หมอก็บอกว่าหมอดูอ่ะ ดูให้ได้แค่นี้นะ
ครับ
ดูต่อไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาไม่ยอม
อืม
หลังจากที่ดูจบอะค่ะ เพื่อนก็บอกว่า เฮ้ยมึงกูว่าพี่แป๊กอะ เขาแอบรักมึงหรือเปล่า
อ่า
เขาต้องแอบรักมึงแน่ๆเลย
อ่า
เขาทำของใส่สร้อยมาหรือเปล่าวะ
เออเออ
ฟางมึงต้องไปหาเขาให้เจอนะ
ครับ
ให้เขาถอนของให้มึงนะถ้าเขาส่งผีมาตามมึงเนี่ย เขาอาจจะแค้นที่มึงแต่งงานกับพี่ป๊อกก็ได้
อืม อ่า
เพราะในช่วงเวลานั้นน่ะเขาก็ดูรักดูเอ็นดูมึงมากเหมือนกัน เพื่อนก็พูดแบบนี้ ฟ้างอะค่ะพยายามตามหาพี่แป๊ก ไปทุกที่เลยนะคะพี่แจ๊ค
อืม
ตามสืบตามค้นทุกที่คือไม่มีวี่แววเลยที่จะเจอ
ครับ
ตลอดเวลาที่ตามหาเนี่ยฟ้างก็จะเจอเหตุการณ์น่ากลัวในทุกๆคืนค่ะ
อืม
บางคืนก็เป็นพี่ป๊อกที่ฝันร้ายละเมอว่าอย่ามายุ่งกับผมออกไป
ครับ
กับตัวฟ้างเองอะค่ะ มีอยู่วันหนึ่งในขณะที่ฟ้างรอแท็กซี่อยู่อะค่ะ
อืม
จู่ๆอะฟ้างก็เหมือนโดน ผลักอะค่ะ
อืม
อยู่ๆก็มีมือที่มองไม่เห็นอะผลักฟ้างจนฟ้างเกือบถูกรถชน
ครับ ครับ
ฟ้างก็เลยตัดสินใจว่าฟ้างจะเก็บสร้อยข้อมือเนี้ยไว้ที่คอนโด
อืม
แล้วก็จะไม่ใส่ติดมือมาเพราะว่าตอนเนี้ย ทุกเวลาที่อยู่ที่คอนโดมันแย่ไปหมดละ
ครับ
ไม่อยากอยู่อีกต่อไป ฟ้างก็เลยขอว่าฟ้างขอกลับมาอยู่ที่บ้านตัวเองกับพ่อแม่
ครับ
ซึ่งพอถอดสร้อยอะค่ะแล้วก็มาอยู่กับพ่อแม่เหตุการณ์อะมันเบาบางลงค่ะ
อืม
เบาบางลงมากเลย จนวันนึงที่ฟ้างไปงานเลี้ยงบริษัทของพี่ป๊อกอะค่ะก็เลยได้รู้ที่อยู่ของพี่แป๊กจาก HR
ครับ
ฟ้างกับเพื่อนเนี่ยก็เลยไปตามหาพี่แป๊กค่ะ พอเข้าไปในบ้านพี่แป๊กก็ไม่เจอใคร
อืม
ข้างบ้านเขาบอกว่าแกย้ายออกจากที่เนี่ยไปนานแล้ว จนฟ้างอะคาดคั้นพี่ป๊อกเลยรู้ว่าพี่แป๊กอยู่คอนโดกับเพื่อน
อ่า
แล้วก็บอกพี่ป๊อกว่า รู้จักคอนโดของพี่แป๊กไหม
อ่า
ฟ้างคิดว่าพี่แป๊กทำของใส่ฟ้างนะ
อืม
ก็เลยคาดคั้นให้พี่แป๊กเนี่ยค่ะพาไปหาพี่ป๊อกพี่ป๊อกพาไปหาพี่แป๊ก
ครับ อ่า
เพื่อที่จะไปหา ให้แกแบบช่วยถอนของให้ใช่ค่ะช่วยถอนของให้
ถอนของ อืมอืม อืม
จนเราตามไปเจอเพื่อนสนิทแกค่ะเพื่อนสนิทของพี่แป๊ก
ครับ
สายตาที่เขามองมาค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
มันมีความโกรธมันมีความเศร้ามันมีทุกอย่างที่ปะปนกันไปหมดเลย
อ่า
ฟ้างอ่ะขอให้เขาบอกเถอะว่าพี่แป๊กก็อยู่ที่ไหน
อ่า
เพราะว่าพอไปเจอค่ะเพื่อนแกบอกว่า แป๊กไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องมาตามหาที่นี่หรอก
ครับ
ฟ้างคือร้องไห้หนักมากนะคะพี่แจ๊ค
อืม
คือมันเครียดมันสับสนมันปะปนกันไปหมด
ครับ
คือถึงขนาดกราบขอร้องพี่เขาเลยว่า คือช่วยบอกหน่อยเถอะค่ะว่าพี่อยู่ที่ไหน
อืม
คือหลังจากที่เขาลาออกไปแล้วอ่ะ ฟ้างเจอเรื่องแปลกๆจนฟ้างจะเป็นบ้าอยู่แล้วฟ้างไม่ไหวแล้วจริงๆเพื่อนพี่แป๊กอะค่ะเขาก็เลยยอมเล่าว่าหลังจากพี่แป๊กลาออกจากงานนะคะเขาก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง
ครับ อืม
คือหมกมุ่นเขียนไดอารี่ อยู่ในมุมของเขานะคะ
ครับ
เขาเริ่มออกไปหาหมอผีหมอคุณไสยค่ะ แล้วก็พี่แป๊กเนี่ยจะหยิบสร้อยข้อมือเส้นเนี้ย ที่ให้เขาฟางไว้เนี่ยออกมาแล้วมองด้วยสายตาที่มันยากจะคาดเดาจริงๆ
อ่า อ่า
คือไม่รู้ว่าจะมองด้วยความรักหรือจะมองด้วยความแค้นมันวกวนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
แล้วพี่แป๊กก็คือไม่กินไม่นอนนะคะ
อ่า
คือหมกมุ่นอยู่ใน station ของเขาตรงเนี้ย
ครับ
แล้วก็เหมือนพี่แป๊กอะค่ะเขาจะตั้งใจให้ฟางได้อ่านไดอารี่ของเขา
อืม
เพราะว่าฟางมาถึงแล้วขอร้องเพื่อนพี่แป๊กอะค่ะเพื่อนพี่แป๊กก็ยื่นไดอารี่ให้เข้าฟางแบบง่ายๆเลย
อืม
ซึ่งข้อความข้างในเหตุการณ์ต่างๆที่พี่แป๊กเขียนไว้อะค่ะ มันทำให้ฟางอะต้องอาเจียนออกมาเลยนะคะพี่แจ๊ค
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าที่เราคิดว่าพี่แป๊กแอบรักฟางอะค่ะ
อ๋อ
มันไม่ใช่
อ่ะ
คนที่เขารักคือพี่ป๊อกค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วพี่ป๊อกกับพี่แป๊กอะค่ะเขาเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันตอนไปดูงานที่ต่างประเทศ
เออ เออ
แล้วพี่แป๊กอะค่ะเขาได้ขอเอาเส้นผมของพี่ป๊อกอะค่ะ
อ่า
แล้วก็เลือดของตัวเองเนี่ยเอาไปทำอัญมณีมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะคนละชิ้น
โอ้ มีหน้าสีมันถึงแปลกๆใช้เส้นผมกับเลือดเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ใช้เส้นผมกับเลือดเอาไปทำอัญมณีขึ้นมา
เอ อ เออ
แล้วก็ พี่แป๊กอะค่ะคือเขารักพี่ป๊อกมาก
ครับ
พยายามทำทุกอย่างทำทุกวิถีทาง ให้พี่ป๊อกอะ support ทุกๆด้าน จนวันที่พี่ป๊อกอะค่ะเขาหวนกลับมาเจอ
อ่า
ฟางอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ครับ
แล้วตัดสินใจคบกันจนแต่งงาน
อืมอืม
พี่แป๊กอะค่ะเขาแค้นมาตลอดค่ะ คืออาจจะทั้งรักทั้งแค้นพี่ป๊อกที่เลือกฟาง
อืม
แต่ว่าที่พี่แป๊กอะอดทนมา5 ปีแล้วอยู่ข้างๆเรามาตลอดเนี่ยมันคืออยู่ด้วยความเจ็บช้ำ
อ่า อ่า
คือไดอารี่หน้าสุดท้ายอะค่ะพี่แจ๊คเขียนไว้ว่า
ครับ
สร้อยของกูแทนความรักของกู มึงมาทำลายหัวใจกู
อ่า
จะตามไปทุกที่
อ๋อ
มึงจะไม่ได้อยู่กันแค่สองคนอีกต่อไป
โอ้โห
พออ่านไดอารี่จบอะค่ะ ฟางก็ถามเลยค่ะว่าพี่แป๊กอยู่ที่ไหนขอให้ฟางได้เคลียร์ใจกับพี่แป๊กเถอะ
อ่า อ่า
คือเราควรต้องปรับความเข้าใจกัน
ครับ
เพื่อนพี่แป๊กอะค่ะก็เลยเดินไปเปิดตู้ค่ะ
อืม
แล้วหยิบรูปออกมา
อืม
ในรูปนั้นเป็นรูปหน้าศพค่ะ
ครับ
วันมรณะก็คือวันแต่งงานของฟางกับพี่ป๊อกค่ะ
เฮ้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตอนนั้นพี่ป๊อกคือหน้าเสียแล้วค่ะแล้วก็ทรุดลงกับพื้น
อ่า
ส่วนฟางก็คือหน้ามืดค่ะอาเจียนไปเป็นรอบที่สอง
อ่า
เราเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีค่ะสิ่งที่ฟางเจอคงเป็นวิญญาณพี่แป๊กที่ตามฟางไปทุกที่
อ่าอ่า
แล้วก็ตามหลอกหลอนพี่ป๊อกกับฟางมาตลอด
อืม
วันที่เอาสร้อยข้อมือมาให้คงตัดสินใจแล้วว่าจะจบชีวิตตัวเอง
อ่า
แล้วก็บังคับให้ฟางสัญญาว่าจะให้เขาว่าอยู่ด้วยตลอดไป
ครับ
พอพี่ป๊อกฟัง เล่าให้ฟังค่ะว่าทุกครั้งที่เขากอดฟางเขาจะเห็นเงาดำเนี่ยซ้อนทับตัวฟางอยู่เสมอ
อ่า
หรือตอนที่มีความสัมพันธ์กันเขาก็จะรู้สึกว่ามันเนี่ยไม่ใช่ฟางเลยแต่เป็นคนอื่นอยู่ทุกๆครั้งที่มานอนข้างๆมานอนตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องเนี้ยจบลงตรงที่พี่ป๊อกบวชค่ะ และก็ยังไม่สึก
อืม
เพื่อที่จะขออโหสิกรรมและทำบุญอุทิศให้พี่แป๊กนะคะ ว่าอย่าได้ตามจองเวรเข้าฟางอีกเลย
อืม
ส่วนเครื่องประดับ 2 ชิ้นนั้นนะคะ พี่ป๊อกก็ได้ทำบังสุกุลค่ะ และเผาไปพร้อมกับ สองชิ้นเนี่ยของตัวเองแล้วก็ของพี่แป๊กนะคะ
อืม
ส่วนตัวฟางเองย้ายมาเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วก็ไม่มีกำหนดกลับไทยค่ะ
ค่ะ โอ้โห
อันนี้ก็เป็นเรื่องของข้าวฟ่างค่ะ
แยกทางกันเลยเหรอ ก็ต้องแยกแหละ
จำเป็นต้องแยกค่ะ
อืมอืม
ใช่
แสดงว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณข้าวฟ่างอ่ะ พี่ป๊อกรู้ดิ พระป๊อกรู้ดิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น่าจะรู้ค่ะ
ต้องรู้แต่พูดไม่ได้อ่ะ
น่าจะรู้
คือมันพูดยาก มันพูดยากเรื่องของความสัมพันธ์ของพี่ป๊อกกับพี่แป๊ก
ค่ะ
ให้กับภรรยาฟังนะมันพูดยากมากเลยนะ
ใช่
โอ้ โห แสดงว่าคงต้องรู้มาโดยตลอดแต่อาจจะไม่หรือไม่รู้หรือเปล่าว่าพี่แป๊กไม่อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่รู้
อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ
อืมอืม
เพราะว่าตอนที่เขาเห็นรูปด้วยกันก็ตกใจเหมือนกันค่ะ
อืม อ่า
แต่ว่า คือ ไม่มากขนาดนั้น
อืม
โดยที่เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟกต์คือหรือเบื้องหลังลึกๆที่เขาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มัน
อืม
เรื่องอะไร
โอ้โห เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ ไม่เคลียร์กันให้ชัดเจน ถูกป่ะกลายเป็นว่าคนที่ น่าเห็นใจคือคุณเข้าฟ่างนะ
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะผู้หญิงคนหนึ่งกับการแต่งงานอ่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งกับการแต่งงานมันคือเรื่องใหญ่นะ หลังจากที่แต่งงานไปแล้วโอเคอดีตมันเป็นยังไงไม่รู้แต่ต้องเคลียร์ให้จบ ถูกป่ะ
ค่ะ
พอมันเคลียร์ไม่จบมันก็กลายเป็นปัญหาคาราคาซังแล้วก็มันมีผลกระทบกับทุกคนเลยอ่ะ
ใช่
โห เออ โอ้ฟังแล้วเมื่อกี้ช็อกเหมือนกันตกใจเลยอ๋อเขาไม่ได้มา ตามรักคุณเข้าฟ่างอ๋อไม่ใช่
ตามแค้นค่ะ
เออ เป็นการตามแค้น เนี่ย
เป็นการตามแค้นค่ะ
ปัญหาเรื่องเดียวคือการเคลียร์กันไม่จบ เพราะฉะนั้นใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องเคลียร์กันให้จบก่อนเคลียร์กันให้ชัดเจนก่อนตัวของพี่ป๊อกอาจจะ ไม่ชัดเจนด้วยแหละ
ด้วยค่ะ
อืมอืมอืม
ว่าเป็นอย่าง ด้วยความที่เขาเป็นคนใจดีเขาคงไม่อยากทำให้ใครแบบ
อืม
เสียใจแต่คงไม่ได้คิดถึงผลในอนาคตที่มันจะตามมาได้ใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห อันนี้ยิ่งกว่าเสียใจอีกอะ เห็นป่ะ บางทีนะอย่ามองปัญหาเป็นเรื่องแค่นี้เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปแก้เอาข้างหน้าหรือปล่อยมันไปเถอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปบางปัญหาเนี่ยมันจะมีผลพวงไปถึงอนาคตด้วยนะ ถูกไหมแล้วยิ่งเป็นปัญหาเรื่องของ
ใช่ ใช่
รักๆใคร่ๆปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยมันมีผลแน่นอน ถ้ามันยังตัดกันไม่ขาด ถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะใช่
เออโอเคคุณเฟิร์นเข้าใจแล้วว่าเรื่องนี้มันซีเรียสจริงปกตินี่จะมีมาแนวแบบให้เราได้อมยิ้มกันบ้างแต่อันนี้โอ้โหอันนี้ยิ้มไม่ออก
อันนี้ค่อนข้างหม่นๆหน่อยนะคะ
อืม เออ เออได้ครับคุณเฟิร์นนั่นคือเรื่องราวทั้งหมด
พี่ ค่ะพี่แจ๊คขออนุญาตฝากร้านนิดนึงค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ฝาก product ของเฟิร์นด้วยนะคะฝาก25
อืม อืม
Feb Coffee ค่ะเป็นกาแฟ cold brew ค่ะแบบผง
อืม อืม
ชงได้ในน้ำเย็นก็
อืม
สามารถสั่งซื้อได้ในช่องทางออนไลน์ทั้ง Facebook Page แล้วก็ IG นะคะชื่อ 25 Feb Coffee ค่ะออนไลน์ค่ะออนไลน์
ที่ไหนจ๊ะ อ่า25คือ25
25แล้วก็ FEB ค่ะ
อ่าเฟบ
Feb ค่ะ February
แล้วก็ coffee
ใช่ค่ะ
อ๋อเอาใครอยากจะอุดหนุนก็คือเป็นกาแฟสกัดเย็น
ใช่ค่ะเป็น
ในรูปแบบผง
สกัดเย็นในรูปแบบผงค่ะ
เอาไปชงกับน้ำเย็นได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้องชงน้ำร้อนก็ได้
ใช่ค่ะยังได้ความเป็น
โอ้แจ่มเลย
cold brew แบบครบถ้วน
โคบิลนี่สำหรับคนที่ต้องการความสดชื่น
ใช่แล้วสดชื่น
สดชื่นแบบสดชื่ น
<chuckles> สดชื่นแบบตะโกน ค่ะ
<laughs> นะครับใครอยากจะไปอุดหนุนก็ไปอุดหนุนตามช่องทางที่คุณเฟิร์นบอกได้นะ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันคุณเฟิร์นที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันจบเอาเกือบๆจะ 8 โมงเช้าแต่ยังไม่จบเราลุยกันต่อ
<chuckles> โอเคค่ะ
เรื่องจากเมลขอบคุณมากคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก